คาร์ไบรท์ โปรดักส์นำเสนอสวยๆคันนะครับ อันนี้เป็นรถ D-Max All New นะครับหรือว่าหัวกระสุน นะปี โฉม 2015 16 17 18 19 นะครับ นี่คือจะเป็นลักษณะ โฉมนี่นะฮะอันนี้มาที่คาร์ไบรท์ โปรดักส์เนี่ยนะครับ จากภายในสีดำเปลี่ยนมาเป็นสีน้ำตาลสลับครีมนะครับ ที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้ เบาะแคปฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะฮะ นี่ครับ ฟองน้ำฉีดคือทั้งตัวนั่งและก็ตัวพิง แล้วก็จะมาเป็น หุ้มเบาะข้างหน้า เราทำเป็นตัวสวมทับของเดิมนะครับ ดูแทบไม่ออกว่าเป็นตัวสวม นี่นะครับ แล้วก็ปูพื้น 5D นี่ปูพื้น 5D นะครับงานเก็บงานเรียบร้อยหมดนะฮะนี่ นะครับ หุ้มเบาะเราเนี่ยเราใช้ด้ายไนล่อนอย่างดีในการเย็บนี่ด้ายไนล่อนสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะนะครับ นี่ครับ ใช้กันทนๆเลย ด้านหลังเราก็ทำกระเป๋าสองข้าง ครับหนังที่เราใช้เนี่ยนะเป็นหนังลามิเนตนะฮะคำว่าลามิเนตคือการประกบกันนะฮะด้วยฟองน้ำแล้วก็5 มิลแล้วก็ด้วยผ้าที่ขอดด้านหลัง ใช้ทนๆนะฮะเราประกบให้เนี่ยฮะส่วนมากถ้าเป็นทั่วๆไปนี่เขาจะไม่ประกบกันแต่ของเราเราทำเพื่อความทนทานนะฮะด้านกระเป๋านี่ก็ทำเป็นสองข้าง เบาะแคปก็เป็นฟองน้ำฉีดตัวนั่งตัวพิง 5D ก็เราเก็บงานเรียบร้อยหมดนะครับ ปิดทุกซอกทุกมุมนี่ถ่ายให้ดูด้านล่างนะครับ ชอบสีไหนนี่มาที่ร้านคาร์ไบเนี่ยนะครับ เราก็ เลือกสีกันตามใจชอบนะครับ ชอบสีดำสีแดงสีครีมน้ำตาล15สีให้เลือกนะฮะเลือกตามใจชอบกันเลยนะครับ แล้วก็ชอบเสร็จ เรามีห้องรับรองนั่งรอกันได้นะฮะรอปุ๊บเราจะผิดด่วนกันให้เลยนี่นะครับ ผมถ่ายมาดูอีกฝั่งหนึ่ง นะฮะแล้วก็ด้านคนขับก็จะมีด้านกันสึกนี่นะครับกันสึกของตัว 5D แล้วก็จะมีหมุดนะฮะตัวล็อกนะฮะหมุดทองเหลืองตัวล็อกนะครับ ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่มาใช้บริการแล้วก็ให้ถ่ายวิดีโออันนี้นะครับ แล้ว ท่านที่สนใจนะครับ โทรมาคุยกันก่อนได้ที่ 0809950637 0809950637 ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ